แขกผู้มีเกียรติแล้วก็น้องๆนักเรียน น้องๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่จะทำงาน ในแวดวงการศึกษาเพื่อพัฒนาให้ได้ดียิ่งขึ้นไปนะครับผมเองก็อาจจะต้องมาที่นี่อีกหลายครั้ง นะเพราะว่าเป็นลายชาวเขา เพราะคนที่ทำเครื่องเงินคือชาวเขาที่เนี่ยไม่ใช่คนข้างล่าง นะขณะที่จังหวัด
อายุค่าเฉลี่ยที่สูงขึ้น มาจากสุขภาพที่ดีขึ้น นะครับแต่เราก็ไม่สามารถที่จะทำให้คนที่ สูงอายุคนที่มีวัยกลางคนเนี่ยสุขภาพดีได้จากต้น
That I am sure will serve as an example for many, many schools in the future. So congratulations. Let us build healthier environments and support the overall well-being of our people. We are very, very proud of Darun Vidya School. You truly, truly deserve to be recognized as the regional
เราจะเป็นโรงเรียนสุดยอดสุขภาพดีไม่ได้เลย ถ้าเราไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ที่ดำเนินการตาม วัตถุประสงค์ของโครงการซึ่งประกอบด้วยสี่เสาหลักนะคะก็ในเรื่องของการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพสัญญาว่าเราจะทำต่อไปจะพัฒนาลูกๆของเราต่อไปและพร้อมที่จะเป็นต้นแบบแล้วก็
ไปถึงนะคะทางด้านของ คุณประพิมพ์ขออนุญาตช็อตนี้ก่อนเนาะนะคะช็อตนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมีผู้บริหารของทาง AIA ทุกท่านนะคะขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้านบนเวทีด้วยค่ะ ขอขอบคุณ
Do they control by that?